บอกว่าเราจะใช้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่ตัวเป็นตัวปรับ ปรับองศานี่แหละอ่ะที่บอกไปว่าเราเชื่อมปกติใช่ไหมเราจะเอ่อเลือกเชื่อมอยู่ที่ สองจุดหก มิลตอนนี้เราจะใช้ไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะ สี่สิบถึงเก้าสิบอ่า สี่สิบห้าถึงเก้าสิบห้า ตอนนี้ไฟเรายังไม่ถึงร้อยใช่ไหมก็อยู่ประมาณที่อ่าเก้าสิบห้าประมาณนี้มันจะอยู่ในระดับที่พอดีในการเชื่อมเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะลองพาทำดูก็คือจะพาเชื่อมเป็นเอ่อเชื่อมตัวที อ่ะแล้วก็จะมีต่อชนให้เราหัดลองทำอ่ะอันดับแรกในการเชื่อม ตัวนี้จะเป็นสายกาวตัวนี้ขาดไม่ได้เลย อ่ะเอาฝั่งนี้ก็ได้ใครที่ไม่เห็นก็หันมามองอ่ะ
ที่ครูบอกว่าแม่แรงมีประโยชน์ยังไงก็คือใช้จับตรงนี้ได้นะคะ กัน
อ่ะ
จับท้าย
ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่บอกว่าแม่แรงที่ว่าถ้าเราวางชิ้นงานไว้เฉยๆใช่ไหมมันจะต้องจับกันเยอะแยะมากมายอ่าบางทีอาจจะไม่ตรงอาจจะไม่ได้ฉากอาจจะแบบว่า สี่สิบห้า องศาอาจจะไม่ได้มุมแต่ตัวนี้จะเป็นตัวช่วย เราสะกิดเพื่อที่จะให้มันเกิดเอ่อให้มันเกิด ไฟขึ้นมา
หนึ่งสองสามยกหนึ่งสองสามยก
หลักเงาๆโหลด นั่นแหละ
ระวังหน้ามือนะคะ
มั่วเลย
ตาคู ประมาณนั้นเลย
ไม่ต้องยกขึ้น เอาลง
แต่
เมื่อได้ผู้นั้นผู้นี้เยอะนะ มีร่างสัตว์ฉลามอยู่นะ
ไม่ทะลุแท้
อันนี้
เอ
เอาเรื่องยอดแท้ละ
อ สอนคัก สอนคักๆเลยกู
ไหล
แล้วพอ
ผู้ดีก็เจียวแล้ว
เขาเห็นอะไรวะ
โอ้โห
โอ้เหลี่ยมตา